นาก็เมื่อวานเมื่อวานมื้อนี้ยังบ่เท่าใด แม่นบ่
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้ มื้อนี้นี่
แค่นั้น ตึ
บริเวณ บ้านหนองผือ ก็รู้สึกว่าหมอกสิลง ลงหนาแน่นนะครับ เป็นมื้อที่สองแล้วนะครับมื้อนี้มื้อที่สองแล้ว ลงหนาแน่นก็ปกติขนาดในในหมู่บ้านยังซ้ำนี่นะครับหมอกลงซ้ำนี่ บ่รู้ว่าเส้นทางที่ไปเฮ็ดงานนี่ สิหลายส่ำใด ลงหนาส่ำใดนะครับ เนี่ยเริ่มหนาแน่นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเมื่อวานเนี่ยจนไปเฮ็ดงานยากเมื่อวานเนี่ย ไปพ้อตั้งแต่ทั้งจังหวัดอื่นเขามีหมอก นะครับทั้งภาคเหนือเขามีหมอก ทางเมืองเลยทั้ง ขึ้นไปทางเหนือพุ่นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่มีหมอก เชียงราย มื้อนี้ภาคอีสานเราก็มีหมอกคือกันนะครับ <coughs> มีได้สองมื้อแล้ว ครับผู้ใดบ่ทันได้ เห็นหมอก ภาคอีสานก็มาเบิ่งเด้อ
ฟ้าวตื่นฟ้าวตื่น
ฟ้าว ฟ้าวตื่นขึ้นมานะครับ ฟ้าวตื่นฟ้าวลุกขึ้นมามาเบิ่ง สิได้เห็น นะครับ หมอกหลาย
หลายค่ะก็เมื่อวานเมื่อวานเขาออกมาบ่ปานนี้
เดี๋ยวเห็นข้างหน้าแค่บ่เกินยี่สิบมันยี่สิบกว่าเมตรเองยี่สิบเมตรเองนะครับซ้ำนี่ กว่าหน้าแน่นอยู่ นะ นะครับ ใส่ความระมัดระวังในการขับขี่ นะครับถ้าเกิดรถข้างหน้ามา สวนมาไฟบ่มีรถ อีตองอีแตนมอเตอร์ไซค์นำข้างทางไฟบ่มีเนี่ย มีโอกาสต่วยดากกันได้ง่าย อันนี้ก็มืดตึ๊บคือกันนะครับ ขันบ้านเฮาซ้ำนี่ภาคเหนือมันสิบ่คักกว่านี้ติพี่น้อง มึงดู
ภาคเหนืออาจสิบ่มีก็ได้
ฮะ
ภาคเหนืออาจสิบ่มีก็ได้มันแผ่ลงมาอยู่ภาคอีสานแล้วเนาะ อืม
อย่ามาลงพี่เบิดติ
เพราะเพราะเพราะว่าคือบ้านเรามันฝนตกเดะ
อืม เปลี่ยนกันมาอยู่ ติ
เขาเขาลองมาคือนกปากห่างอะล่ะ
เออย้ายมาอยู่บ้านภาคอีสานเบิ่ง
แม่น เออๆ
แล้วก็สิจังสิกลับไปอยู่พุ่น
ส่วนตัวลองเบิ่ง
อืมเอา ลองเบิ่งสิอยู่ได้จักมื้อมาอยู่บ้านเฮานี่เนาะครับ
แต่ก็สองมื้อนี้แล้วเดะ
ว่ามันย้ายมานี่ย้ายมาจากภาคเหนือเนี่ย
แต่แต่ก็สองมื้อแล้วเดะ
มันอยู่ได้สองมื้อแล้วติ
เออสองมื้อแล้วเดะ
อืม เอามาเบิ่ง
มึงจะสามมื้อก็โอเคแล้วล่ะ
อยู่ได้จักมื้อ หมอกมาเที่ยวเนาะ หมอกภาคเหนือมาเที่ยวภาคอีสาน อ่าก็ถือว่าโอเค นะครับมาเที่ยวนำ มาภาคอีสานในเที่ยวนะอย่าให้เฮาไปเที่ยวแต่บ้านเขาหลาย
นั่นแหล้ว คือมันมองเห็นความลำบากของเราไปเด้
ช่วงนี้ก็บ่บ่หลายปานใด เบาบางอยู่
หมู่บ้านออกจากบ้าน บ่ปานใด มาฮอดพี้จั่งหมอกแรง
อ่ะมี พอสมควรอยู่นะครับ
ส่ำหมู่บ้าน
มีพอสมควรอยู่แต่ว่าอยู่กลางทงนี่ หลายคักนะครับอยู่น้ำทงนี่ พูดน่ะมืดตึ๊บ
มันเป็นละอองเด้
อืม
ขนาดหมู่บ้านแต่มันรู้กระจกเดียวมาหมู่บ้านนั่งอยู่ในออฟฟิศลมพัดเข้ามาซื่อๆเลยโอ้ แสบคือดัง
อ่ะนี่ก็เป็นธงเนาะครับมองธงนี่ก็รู้สึกว่าหมอกลงจัด หนาแน่นซะเหลือเกิน อ่ะการสัญจรก็ ใส่ความระมัดระวังจักหน่อยนะครับคุณให้อ้อยให้มันแม่นเบิด นะครับหนาตึ๊บ อ่ะใครอยากเบิ่งหมอกช่วงนี้ก็ ตื่นแต่เช้าจักหน่อยนะครับ ช่วงหกโมงนี่ กำลังสิแจ้งเนี่ยช่วงหกโมงกว่านี่ ลูกมาขี่รถออกไปทงไปทานี่เห็นแล้ว ว่าช่วงนี้หมอก ย้ายมาจากภาคเหนือนะครับมาอยู่ภาคอีสาน คาดว่าเขาจะมาเที่ยวอยู่นี่บ่กี่มื้อนะครับ <coughs> สิกลับแล้ว
แต่หม้องแต่หม้องนี้บ่หนานะ
ว่านะมันเป็นอายุห้อมข้างหน้า
แต่หม้องแต่หมู่บ้านอยู่หม้องนี้หนาอยู่
มื้อนี้หมอกน้อยกว่าวันอยู่
ไม่มันสิเป็นหมอกหมอก แต่อยู่บ้านเรายังหนาตึ๊บเลย
ขนาดไฟ <laughs> สองข้างทางยังเหลียวแทบสิเหลียวบ่เห็นเลยนี่เห็นบ่ หนาบ่หนาเบิ่งเอา เออมันมาหนาอยู่หอมนี่มันมักมันเที่ยวรถตัดบ่หมอกก็ได้
ป้าสิของแห้งหมอก
ตึ๊บ พูดนะ ตึ๊บเดี๋ยวไปเห็นเฮี้ยนคนเลย เห็นแต่ไฟแบบแบบ
โอ้กระจกเอาลักหมอกลงก็เป็นหมอก จังนั่นดูเอา
แล้วก็
หมอกแห้งหลายแห้งอึมครึมอยู่
ห้อมข้างหน้าห้องนี่แต่เก่า <coughs> หมอกก็เที่ยวเป็นหอมเป็นหอมอยู่ได้พี่น้อง เมื่อวานอยู่ไส สั่นเขาบ่ขึ้นไปชมทะเลหมอกอยู่ เทิงภูกระดึงเด้ หมอกมันมีทั่วไป
มืดตึ๊บเลยนี่นี่ มืดตึ๊บ
มืดแล้วเนี่ย
อ้าวนี่นะ
หนาคัก เบิ่งเอา มืดขนาดได้เบิ่งเอารถ พี่น้องเลย <coughs> ห้อมนี่ เป็นหม่องที่หมอกลงจัดแต่ใดเท่าใด จ้ะ เบิ่งไฟรถข้างหน้ามานั่น พ่อพุ่มพูนี่ ไฟรถรุ่นใหม่เด้นั่นน่ะ
โอ้
เอาหมอกหนาแน่น พุ่นน่ะรถข้างหน้าสวนมาเห็นพ่อมีผลเห็นเนาะ ไฟรถรุ่นใหม่ทั้งนั้นน่ะนะพ่อมีน่ะ <laughs> มืดบ่มืดเบิ่งเอา
จ่อยๆขนาดนี้ก็สิหนาวจังเนาะ
ลงเหลียวลงไปในทง น้ำทงหน้านี่มืดบ่เห็นหยังเลย
โอ้ลงไปคือหนาวจังเนาะมันนี่รู้สึกตัวน้อย
ครับนี่ก็คือหมอกช่วงสายๆนะครับ สายๆ ของวันที่สิบสี่นะครับ เจ็ดโมงแล้วนะครับหมอกยังหนาขนาดนี้เลย ทางไหนมีแต่หมอก หมอกหนาขนาด หมอกย้ายถิ่นนะครับย้ายจากภาคเหนือมาอยู่ภาคอีสานแล้วตอนนี้ นะครับเบิ่งเอาแม่นเบิด หม่องมืดตึ๊บ บ่มีหม่องที่บ่มืด นะครับ พูดนะ แทบสิเหลียวบ่เห็นอีหยัง <coughs> นี่คือจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ่แม่นภาคเหนือเด้อพี่น้องขอนแก่น ขอนแก่นก็มีหมอกคือกัน หนาแน่นคักมึงเอาแทบสิเหลียวบ่เห็นรถ